คำทำนายเรื่องสงครามและภัยพิบัติในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยหมอปลายพรายกระซิบคือเรื่องราวที่หลายคนเฝ้ารอคอยมานาน เพราะนี่ไม่ใช่เพียงการพยากรณ์ตามกระแสแต่เป็นคำเตือนที่เต็มไปด้วยน้ำหนักความห่วงใยและความรู้สึกลึกๆต่อชะตาของบ้านเมือง และผู้คนวันนี้ผมอยากพาทุกท่านค่อยๆเปิดใจรับฟังเรื่องราวนี้อย่างสงบใช้สติ พิจารณาและมองให้ลึกกว่าความกลัวเพราะสิ่งที่กำลังจะเล่าต่อไปไม่ได้มีไว้เพื่อทำให้ตื่นตระหนกแต่มีไว้เพื่อให้เราเตรียมตัวและตื่นรู้มากขึ้นในฐานะมนุษย์คนหนึ่งที่อาศัยอยู่บนผืน แผ่นดินเดียวกัน ก่อนจะไปถึงเนื้อหาหลักจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องย้อนกลับไปดูบริบทในอดีตของหมอปลายเพราะประสบการณ์เหล่านั้นได้หล่อหลอมให้คำเตือนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้มีความระมัดระวังและหนักแน่นมากยิ่งขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก หมอปลายเคยถูกกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรงจากคำทำนายเรื่องน้ำท่วมใหญ่ ในจังหวัดสงขลาคำพูดบางส่วนถูกตัดต่อถูกนำไปขยายความเกินจริงและถูกตีความไปในทางที่สร้างความตื่นตระหนกให้กับผู้คนทั่วประเทศ เธอยอมรับอย่างตรงไปตรงมาว่าเธอรู้สึกตกใจและสะเทือนใจมากเพราะสิ่งที่ตั้งใจจะเตือนด้วยความหวังดีกลับกลายเป็น แรงกดดันมหาศาลในชีวิต หมอปลายเล่าว่าในช่วงเวลานั้นเธอต้องพยายามควบคุมสีหน้า และคำพูดของตนเองอย่างหนัก โดยเฉพาะในวันที่กำลังจะขึ้นไปรับรางวัลแต่กลับได้ยินถ้อยคำหนึ่งที่กระแทกใจอย่างรุนแรงเสียงที่เหมือนมีใครกระซิบว่า ไอ้ปลายมึงตายแน่คำพูดสั้นๆนั้นทำให้เธอหยุดทุกอย่างและกลับมาทบทวนบทบาทของตัวเองอย่างลึกซึ้งเธอรู้ดีว่าอาชีพของเธอคือการพยากรณ์ไม่ใช่การแถลงข่าวอย่างเป็นทางการแต่เหตุการณ์ครั้งนั้นก็สอนให้เธอรู้ว่าคำพูดหนึ่งประโยคสามารถส่งผลกระทบต่อจิตใจผู้คนได้มากเพียงใดหลังจากนั้นหมอปลายจึงเลือกที่จะเงียบหายไปชัด นาวระยะหนึ่งเพื่อเยียวยาตัวเองและเพื่อเรียนรู้ที่จะสื่อสารอย่างระมัดระวังยิ่งขึ้น แต่สำหรับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า หมอปลายกลับมาอีกครั้งพร้อมคำเตือนที่หนักหน่วงลึก และน่ากังวลกว่าที่เคยเป็นเธอกล่าวอย่างชัดเจนว่าปีนี้จะมีสงครามจริงเกิดขึ้นและสิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่านั้น ไม่ใช่สงครามที่มองเห็นด้วยตาเปล่าแต่คือสงครามแฝงสงครามที่ค่อยๆคืบคลานเข้ามาโดยที่ผู้คนอาจไม่ทันรู้ตัวหมอปลายมองเห็นความเกี่ยวข้องกับอาวุธชีวภาพซึ่งไม่ใช่เรื่องไกลตัวหรือเป็นเพียงจินตนาการแต่เป็นภัยคุกคามที่มีโอกาสเกิดขึ้นจริง เธออธิบายว่าการปล่อยอาวุธชีวภาพในภาพที่เธอเห็นไม่ได้เป็นการตั้งใจปล่อยอย่างสมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่อาจเกิดจากความผิดพลาดอุบัติเหตุ ในห้องทดลองหรือการรั่วไหลที่ไม่มีใครคาดคิดสิ่งที่น่ากลัวคือเธอมองเห็นโรคโบราณที่ถูกผสมเข้ากับโรคจากการทดลองทำให้เกิดอาการป่วยแปลกๆที่ไม่เคยพบมาก่อนผู้คนจะเริ่มล้มป่วยด้วยอาการที่แพทย์ไม่สามารถวินิจฉัยได้ในทันทีความสับสนความหวาดกลัวและความไม่แน่นอน จะค่อยๆแผ่ขยายออกไปในสังคม หมอปลายยังระบุถึงที่มาของเชื้อโรคเหล่านี้ว่าอาจติดมากับผู้คนจากภายนอกที่เดินทางเข้ามา โดยเฉพาะจากบางโซนของโลก เช่น โซนอาหรับ และรัสเซียเธอไม่ได้กล่าวด้วยอคติแต่พูดจากภาพที่เห็นและเสนอด้วยความห่วงใยว่าประเทศไทย ควรนำมาตรการป้องกันขั้นพื้นฐานที่เคยใช้ในช่วงการระบาดกลับมาอีกครั้งเช่น การตรวจวัดไข้ที่สนามบิน หรือการคัดกรอง สุขภาพตั้งแต่จุดเข้าเมือง เพราะสิ่งเล็กๆเหล่านี้อาจช่วยลดความเสี่ยง และป้องกันความสูญเสียในระยะยาวได้ นอกจากเรื่องโรคภัยหมอปลายยังเห็นความเชื่อมโยงระหว่างสงครามกับการอพยพของผู้คน เธอบอกว่าจะมีชาวต่างชาติเดินทางเข้ามาในประเทศไทย ในลักษณะของการหนีภัยมากกว่าการท่องเที่ยวผู้คน จากคนละซีกโลกตาคนละสีผมคนละสีจะเข้ามาซื้อบ้านซื้อที่ดิน และทำธุรกิจกันเองภายในกลุ่มภาพเหล่านี้สะท้อนถึงความไม่สงบในบางพื้นที่ของโลก จนทำให้ประเทศไทย ถูกมองว่าเป็นจุดหมายปลายทางที่ปลอดภัยกว่าอย่างไรก็ตามหมอปลายเตือนว่าหากไม่มีการจัดการที่ดีความแตกต่างทางวัฒนธรรม และการอยู่ร่วมกันอาจนำไปสู่ความขัดแย้งในอนาคตได้ สิ่งที่ทำให้คำทำนายนี้ยิ่งน่าหวั่นใจคือภาพภัยคุกคาม จากท้องฟ้าหมอปลายมองเห็นลูกไฟหรือวัตถุคล้ายควันระเบิดพุ่งเข้ามาในเขตแดนของประเทศไทย ซึ่งอาจหมายถึงการโจมตีโดยตรงหรืออาจเป็นเศษซากจากการสู้รบในประเทศเพื่อนบ้านที่กระเด็นเข้ามาเธอระบุถึงจุดเสี่ยงสองบริเวณอย่างชัดเจน บริเวณแรกคือชายแดนทางภาคเหนือ ซึ่งติดกับประเทศเพื่อนบ้าน หากเกิดความขัดแย้งในพื้นที่นั้น ผลกระทบอาจลุกลามเข้ามาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้อีก บริเวณหนึ่งคือพื้นที่ที่มีลักษณะคล้ายด้ามขวานบนแผนที่ ซึ่งอาจหมายถึงภาคใต้ หรือพื้นที่อื่นที่หมอ มีภูมิประเทศในลักษณะเดียวกัน ไม่เพียงแค่ภัยจากท้องฟ้าเท่านั้น หมอปลายยังเห็นภาพการระเบิด หรือการปะทุของไฟจากใต้ดิน เหตุการณ์ลักษณะนี้อาจทำให้เกิดควันไฟลุกขึ้นมาอย่างฉับพลันเธอเตือนว่าสิ่งเหล่านี้อาจไม่ได้เกิดจากแผ่นดินไหว โดยตรงแต่เป็นผลพวงจากปัจจัยอื่นๆ ที่เกี่ยวข้องกับความขัดแย้งหรือการโจมตี ซึ่งจะทำให้สถานการณ์ยิ่งซับซ้อนและยากต่อการรับมือ สุดท้ายหมอปลายย้ำว่าปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ไม่ได้มีเพียงสงครามของมนุษย์เท่านั้น แต่ยังเป็นปีแห่งภัยพิบัติทางธรรมชาติที่รุนแรงน้ำจะชำฝนจะตกแทบตลอดทั้งปีการระบายน้ำไม่ทัน ทำให้น้ำสะสมอยู่ใต้ดินผลที่ตามมาคือดินจะทรุดยุบตัวและเกิดโพรงใต้พื้นดินเธอเตือนว่าสถานการณ์นี้จะรุนแรงกว่าที่เคยเกิดขึ้นในอดีตส่งผลกระทบต่อโครงสร้างต่างๆอย่างหนักบ้านทรุดห้างทรุด โรงแรมทรุดถนนยุบสิ่งปลูกสร้างพังทลายนี่คือภัยเงียบที่ค่อยๆกัดกินความมั่นคงของชีวิตผู้คนโดยที่หลายคนอาจไม่ทันตั้งตัวและนะ นี่คือเหตุผลที่หมอปลายเลือกจะออกมาเตือนอีกครั้งด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความห่วงใยมากกว่าความกลัว เนื้อหาช่วงนี้มีความร้ายแรงอย่างยิ่ง เพราะภัยที่กำลังพูดถึงนั้นเป็นภัยเงียบเป็นอันตรายที่เราอาจไม่รู้ตัวเลยว่าแผ่นดินใต้เท้า เรากำลังกลวงกำลังอ่อนแอถูกกัดกร่อนอย่างช้าๆจนถึงวันที่มันยุบตัวลงอย่างฉับพลันโดยไม่ให้โอกาสตั้งตัวบ้านเรือนอาคารหรือสถานที่ที่เราเคยคิดว่ามั่นคงอาจพังลงในพริบตาโดยไม่มีสัญญาณเตือนล่วงหน้าเรื่องแผ่นดินไหวจึงเป็นอีกประเด็นหนึ่งที่หมอปลายให้ความสนใจอย่างมากเธออธิบายว่าแรงสั่นสะเทือนที่เกิดขึ้นในปีที่ผ่านมาเป็นเพียงแรงกระเพื่อมที่ยังไม่ถึงจุดวิกฤตแต่สำหรับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ภาพที่เธอมองเห็นคืออาคารจะเริ่มโยกเยกผู้คน จะเริ่มรู้สึกถึงความไม่มั่นคงอย่างไรก็ตามการถล่ม หรือความเสียหายอาจไม่ได้เกิดจากแผ่นดินไหว โดยตรงแต่เป็นผลสะสมจากปัจจัยอื่นที่เธอได้กล่าวถึงก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็นการประทุของไฟจากใต้ดินการระเบิด หรือแรงกระแทกที่มาจากความขัดแย้งที่มนุษย์สร้างขึ้นเอง สิ่งที่น่าคิดและน่ากังวลคือหมอปลายมองเห็นความเชื่อมโยงอย่างชัดเจนระหว่างภัยพิบัติทางธรรมชาติกับความขัดแย้งของมนุษย์เมื่อเกิดสงครามระบบโครงสร้างพื้นฐานของประเทศจะเริ่มอ่อนแอลงการซ่อมบำรุงถูกละเลยงบประมาณถูกตัดไปใช้ในด้านอื่นเมื่อภัยธรรมชาติเข้ามาซ้ำเติมความเสียหายจึงทวีคูณมากกว่าที่ควรจะเป็นนอกจากนี้การอพยพของผู้คนจำนวนมากการหลั่งไหลเข้ามาของประชากรจากหลายพื้นที่จะยิ่งเพิ่มภาระให้กับเมือง และโครงสร้างพื้นฐานอาคารที่ไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับผู้คนจำนวนมากอาจเสื่อมสภาพเร็วขึ้นพังทลายลง ให้ขึ้นและสร้างความสูญเสียที่ยากจะประเมินค่าได้ หลังจากได้ยินคำทำนายที่หนักหน่วง และน่ากังวลเหล่านี้คำถามสำคัญที่สุดที่ทุกคนควรถามตัวเองคือเราจะเตรียมตัวอย่างไรและจะปกป้องชีวิตของตัวเองและคนที่เรารักได้อย่างไรหมอปลายบอกว่าแนวทางการอยู่รอดในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สิ่งที่สำคัญที่สุดคือภาคเกษตรดินน้ำหญ้าพืชผักและสัตว์สิ่งเหล่านี้คือหลักฐานของชีวิตเมื่อเศรษฐกิจโลกสั่นคลอนเมื่อเกิดสงครามสิ่งแรกที่มีค่าที่สุดจะไม่ใช่เงินทองหรือทรัพย์สินฟุ่มเฟือยแต่คืออาหารการที่เรามีอาหารเลี้ยงตัวเองได้มีแหล่งผลิตที่พึ่งพาได้จะเป็นหลักประกันสำคัญที่ช่วยหาย ห่อเราผ่านพ้นวิกฤตไปได้ นอกจากเรื่องอาหารแล้วหมอปลายยังเตือนอย่างหนักแน่นว่าการเก็บเงินคือเรื่องที่มองข้ามไม่ได้ต้องระวังการก่อหนี้โดยไม่จำเป็นและควรมีเงินสำรองไว้ใช้ในยามฉุกเฉิน เพราะในวันที่ทุกอย่างไม่แน่นอนเงินสดและสภาพคล่องคือสิ่งที่จะช่วยประคองชีวิตให้เดินต่อไปได้ในด้านสุขภาพเธอเน้นย้ำว่า ต้องดูแลร่างกายให้แข็งแรงเตรียมพร้อมรับมือกับโรคระบาดที่อาจกลับมาอีกครั้งการรักษาสุขอนามัยส่วนบุคคลการหลีกเลี่ยงสถานที่แออัด และการหมั่นสังเกตความผิดปกติของร่างกายตัวเองคือกรอบป้องกันขั้นพื้นฐานที่ทุกคนทำได้ ในมิติของจิตใจและความเชื่อหมอปลายแนะนำให้ไหว้พระแม่ธรณีและเจ้าพ่อเสือเพื่อขอความคุ้มครองและความมั่นคงทางใจการสวดมนต์ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งในการสร้างกำลังใจเสริมพลังบวก และทำให้จิตใจสงบไม่หวั่นไหวเธอยังกล่าวถึงผ้ากวยดวงซึ่งเปรียบเสมือนเสื้อเกราะทางจิตวิญญาณโดยเฉพาะดวงตาของผ้าซึ่งเชื่อกันว่าสามารถป้องกันและขับไล่พลังไม่ดีได้อย่างไรก็ตามหมอปลายย้ำอย่างชัดเจนว่าความเชื่อจะมีพลังได้ก็ต่อเมื่อเราเชื่ออย่างแท้จริง หากไม่เชื่อสิ่งเหล่านี้ก็เป็นเพียงวัตถุธรรมดาแต่ถ้าเชื่อและป้องกันไว้ก่อนก็ย่อมอุ่น หนาใจและปลอดภัยมากกว่า คำทำนายของหมอปลายสำหรับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ในเรื่องสงคราม และภัยพิบัติเป็นคำเตือนที่หนักลึก และสะเทือนใจเธอมองเห็นทั้งสงครามจริงสงครามแฝงจากอาวุธชีวภาพโรคระบาด ที่เป็นการผสมระหว่างโรคโบราณกับโรคทดลองการอพยพของผู้คนจากต่างประเทศที่หนีความไม่สงบลูกไฟและการระเบิดที่อาจข้ามพรมแดนเข้ามารวมถึงภัยดินทรุดที่รุนแรงกว่าที่เคยเป็นมาไม่ว่า เราจะเชื่อคำทำนายเหล่านี้หรือไม่สิ่งสำคัญที่สุดคือการเตรียมพร้อมมีสติดูแลตัวเองและคนรอบข้างเก็บเงินเก็บอาหารดูแลสุขภาพและสร้างความแข็งแรงทั้งร่างกายและจิตใจเพร หาสิ่งเหล่านี้จะช่วยให้เราผ่านพ้นวิกฤตใดๆไปได้ และสิ่งที่สำคัญยิ่งกว่าสิ่งใดคืออย่าปล่อยให้ความกลัวเข้ามาครอบงำจิตใจแต่ให้ใช้ข้อมูลเหล่านี้เป็นแรงผลักดันให้เราเตรียมตัวอย่างมีสติรอบคอบและชาญฉลาดขอให้ทุกท่านปลอดภัยมีสุขภาพแข็งแรงและมีปัญญาในการรับมือกับทุกสถานการณ์ที่อาจเกิดขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ท่านผู้ชมคงเห็นแล้วว่าโลกในปัจจุบันเต็มไปด้วยความวุ่นวายการประท้วงความขัดแย้งและศึกสงครามระหว่างประเทศซึ่งทั้งหมดนี้สอดคล้องกับคำทำนายของท่านเจ้าคุณนอวันนี้ผม จึงอยากพาทุกท่านไปเปิดอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทั้งน่าทึ่งและลึกลับเรื่องราวของพระรูปหนึ่งที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นพระอรหันต์กลางกรุงท่านเป็นพระที่มีเรื่องราวอัศจรรย์ไม่เพียงแต่ในด้านภูมิธรรมที่สูงส่งแต่ยังรวมถึงความสามารถในการหยั่งรู้อนาคตได้อย่างแม่นยำ จนผู้คนต่างกล่าวขานหลายคนอาจเคยได้ยินชื่อเสียงของท่านในฐานะผู้ ห่อสร้างพระเครื่องศักดิ์สิทธิ์แต่ในตอนต่อไปเราจะมาพูดถึงอีกมิติหนึ่งของท่าน ที่ลึกซึ้งละเอียดและน่าค้นหายิ่งกว่าเดิม สิ่งที่หลายคนอาจยังไม่เคยรับรู้มาก่อนคือคำพยากรณ์จำนวนมากที่ท่านเจ้าคุณนอได้กล่าวไว้ ในอดีตและต่อมาปรากฏว่าเกิดขึ้นจริงอย่างน่าทึ่งราวกับท่านมองเห็นกระแสของโลกและความเปลี่ยนแปลงล่วงหน้าได้อย่างชัดเจนก่อนที่เราจะไปถึงคำพยากรณ์เหล่านั้นผมอยากชวนทุกท่านมาทำความรู้จักกับท่านเจ้าคุณนอให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นเสียก่อนเพราะภูมิธรรมและที่มาของท่านคือหลักฐานสำคัญที่ทำให้คำกล่าวของท่านมีน้ำหนักและคุณค่าทางจิตใจอย่างยิ่ง ท่านเจ้าคุณนอได้รับการรับรองภูมิธรรมจากหลวงตามหาบัวยานสัมปันโนแห่งวัดป่าบ้านตาด ซึ่งเป็นพระอาจารย์ชั้นครูระดับโลกในสายกรรมฐานในสมัยนั้นมีลูกศิษย์บางส่วนของหลวงตามหาบัวแสดงความสงสัยว่า ท่านเจ้าคุณนอจะสามารถบรรลุธรรมขั้นสูงได้จริงหรือไม่เพราะท่านไม่ได้ออกธุดงค์ตามป่าเขาเช่นพระสายปฏิบัติทั่วไปแต่กลับจำพรรษาอยู่กลางกรุงเทพมหานครหลวงตามหาบัวได้ตอบอย่างเด็ดขาด และลึกซึ้งว่าการปฏิบัติธรรมที่แท้จริงนั้น ไม่เลือกสถานที่หากเป็นคนจริงปฏิบัติจริงอยู่ที่ใดก็สามารถเข้าถึงธรรมได้คำตอบนี้ไม่เพียงปกป้องสิทธิ สอแต่ยังเป็นบทเรียนสำคัญที่สอนให้เราเข้าใจว่าธรรมะอยู่ที่ใจไม่ได้อยู่ที่สถานที่หรือรูปแบบภายนอก หลวงตามหาบัวยังได้เล่าประสบการณ์ส่วนตัวที่สะท้อนถึงญาณวิเศษของท่านเจ้าคุณนออย่างชัดเจนวันหนึ่งเมื่อหลวงตามหาบัวเดินทางลงจากกรุงเทพ และพักที่วัดเทพศิรินทราวาสท่านตั้งใจอยู่ในใจว่าจะไปสนทนาธรรมกับท่านเจ้าคุณนอแม้ยังไม่ได้เอ่ยปากหรือแสดงท่าทีใดออกมาแต่สิ่งที่เกิดขึ้นกลับน่าอัศจรรย์อย่างยิ่งเพราะท่านเจ้าคุณนอหันมายิ้มให้หลวงตาราวกับรับรู้ความคิดนั้นได้โดยไม่ต้องมีคำพูดใดๆแม้ในคืนนั้นหลวงตามหาบัวจะยังไม่ได้พบท่านเจ้าคุณนอเนื่องจากมีลูกศิษย์จำนวนมากมาขอพบแต่ในเช้าวันต่อมาท่านเจ้าคุณนอกลับถามพระรูปอื่นด้วยถ้อยคำเรียบง่ายว่าไหนว่าท่านมหาบัวจะมาสนทนากับผมผมรอท่านตั้งนานทำไมไม่เห็นมา เหตุการณ์นี้แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่า ท่านเจ้าคุณนอสามารถรู้ล่วงวาระจิตของผู้อื่นได้อย่างน่าอัศจรรย์แม้แต่หลวงตาหาบัวเองก็กล่าวว่าปกติแล้วแทบไม่มีใครสามารถล่วงรู้วาระจิตของท่านได้นอกจากผู้ที่มีภูมิธรรมเสมอกันหรือใกล้เคียงกันเหตุการณ์นี้จึงไม่ใช่เพียงเรื่องเล่าชวนอัศจรรย์แต่เป็นหลักฐานทางประสบการณ์ที่ทำให้ผู้คนจำนวนมากเกิดศรัทธาอย่างลึกซึ้ง จากนั้นเรามาถึงส่วนที่หลายคนให้ความสนใจมากที่สุด นั่นคือคำพยากรณ์ต่างๆที่ท่านเจ้าคุณนอได้กล่าวไว้ก่อนมรณภาพคำพยากรณ์แรกที่สำคัญคือท่านกล่าวว่าประเทศไทยจะมีการปฏิวัติเกิดขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ แต่จะไม่เกิดการนองเลือดซึ่งต่อมาก็เกิดขึ้นจริงในลักษณะของการปฏิวัติเงียบเมื่อจอมพลถนอมกิติขจรปฏิวัติตนเองโดยไม่มีการเสียเลือดเสียเนื้อคำพยากรณ์นี้ ทำให้ผู้คนเริ่มตระหนักว่าสิ่งที่ท่านกล่าวไม่ใช่เพียงคำพูดลอยๆนอกจากนี้ท่านยังพยากรณ์ถึงเหตุการณ์อันน่าสลดใจในประเทศเพื่อนบ้านว่า จะเกิดการสังหารหมู่มีการเข่นฆ่าตัดคอจับแก้ผ้ายิ่งเป็นพันเป็นหมื่นซึ่งต่อมาก็เกิดขึ้นจริงในประเทศลาวและกัมพูชาเหตุการณ์เหล่านี้ทำให้ผู้คนจำนวนมากต้องหนีภัยเข้ามาพึ่งพาประเทศไทยและส่งผลกระทบต่อเสถียรภาพของภูมิภาคอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ สิ่งที่น่าทึ่งไม่แพ้กันคือคำพยากรณ์เกี่ยวกับตะวันออกกลางท่านกล่าวไว้ว่าความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มประเทศอาหรับ ในที่สุดจะสามารถพูดคุยและหาทางตกลงกันได้แม้ในยุคนั้นสถานการณ์จะดูรุนแรงและบานปลายจนแทบไม่มีใครเชื่อว่าจะประนีประนอมกันได้คำกล่าวนี้สะท้อนมุมมองที่ลึก และกว้างไกลเกินกว่าการมองเหตุการณ์เฉพาะหน้า อีกคำพยากรณ์ที่โดดเด่นมากคือเรื่องถนนมิตรภาพไทยอเมริกาท่านกล่าวว่าต่อไปถนนมิตรภาพจะกลายเป็นถนนพังภาพ ซึ่งในเวลาต่อมาสหรัฐอเมริกาถูกต่อต้านอย่างหนักในประเทศไทย จนต้องถอนทหารออกและพ่ายแพ้ในสงครามอินโดจีนคำพยากรณ์นี้ไม่เพียงสะท้อนเหตุการณ์ทางกายภาพแต่ยังหมายถึงความเสื่อมถอยของความสัมพันธ์ในเชิงอำนาจด้วย ในเรื่องความสัมพันธ์กับจีนท่านเจ้าคุณนอได้กล่าวในยุคที่แทบไม่มีใครเชื่อว่าวันหนึ่งประเทศไทยจะต้องหันไปคบหาจีนและจีนจะเข้ามาช่วยเหลือเราทั้งที่ในสมัยนั้นใครเดินทางไปจีนมักถูกมองว่าเป็นคอมมิวนิสต์และสินค้าจีนแทบไม่มีในไทยแต่ต่อมาเมื่อหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชเป็นนายกรัฐมนตรีและเดินทางไปสานสัมพันธ์กับจีนคำพยากรณ์นี้ก็ปรากฏผลอย่างชัดเจนจีนมีบทบาทในการช่วยถ่วงดุลอำนาจ และยับยั้งการรุกรานจากประเทศเพื่อนบ้านที่มีมหาอำนาจหนุนหลัง เมื่อเรามองคำพยากรณ์เหล่านี้ในบริบทของโลกปัจจุบันจะเห็นว่าหลายเรื่องยังคงเชื่อมโยงและสะท้อนถึงความเป็นจริงความเปลี่ยนแปลงของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศการผงาดขึ้นของจีนในฐานะมหาอำนาจ และความขัดแย้งในภูมิภาคต่างๆล้วนแสดงถึงความเข้าใจอย่างลึกซึ้งของท่านเจ้าคุณนอที่มีต่อกระแสโลกสิ่งสำคัญที่เราควรเรียนรู้จากคำพยากรณ์เหล่านี้ไม่ใช่เพื่อทำนายอนาคตด้วยความกลัวแต่เพื่อเตือนใจให้เราเตรียมตัวทั้งกายและใจรับมือกับความเปลี่ยนแปลงอย่างมีสติ ในปัจจุบันทุกคนคงได้ยินข่าวเรื่องการอายัดบัญชีการนำเงินที่ประชาชนไม่รู้เรื่องไปพัวพันกับบัญชีมาแล้วถูกอายัดโดยที่เจ้าของแทบไม่มีทางช่วยตัวเองได้ตำรวจก็ทำอะไรได้จำกัดรัฐบาลก็เงียบหายปล่อยให้ประชาชนช่วยเหลือกันเองเหตุการณ์เช่นนี้สะท้อนให้เห็นว่าความไม่มั่นคงอาจใกล้ตัวกว่าที่เราคิดและบางคนอาจตั้งคำถามว่านี่คือรูปแบบหนึ่งของสงครามที่เกิดขึ้นภายในประเทศแล้วหรือไม่ ทั้งหมดนี้ย้ำเตือนให้เราเห็นความไม่เที่ยงของโลกสิ่งที่เราคิดว่ามั่นคงวันนี้อาจไม่มั่นคงอย่างที่เคยเชื่อ ดังนั้นสิ่งสำคัญที่สุดไม่ใช่การกังวลถึงอนาคตจนใจหวาดหวั่นแต่คือการเตรียมใจให้พร้อมมีสติมีปัญญาและมีความเข้มแข็งภายในเพราะเมื่อใจมั่นคงเราจะสามารถรับมือกับทุกสถานการณ์ได้ไม่ว่าความเปลี่ยนแปลงนั้นจะมาในรูปแบบใดก็ตาม ธรรมะที่ท่านเจ้าคุณนอแสดงไว้ชี้ให้เห็นอย่างชัดเจนว่า ผู้ที่มีธรรมะเป็นที่พึ่งมีสติเป็นหลักยึด ในใจจะสามารถก้าวผ่านอุปสรรคและความผันผวนของชีวิตไปได้ไม่ว่าจะเผชิญกับสถานการณ์ใดก็ตามสิ่งแรกที่เราควรทำคือการมีสติในการใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันไม่ปล่อยใจให้ฟุ้งซ่านไปกับความกลัวในอนาคตหรือความโกรธค้างคาจากอดีตเพราะในโลกความจริงเราได้เห็นแล้วว่าไม่ใช่ทุกอย่างจะพึ่งพาระบบหรือรัฐบาลได้เสมอใครช่วยเราได้ใครช่วยเราไม่ได้หลายครั้งก็ปรากฏให้เห็นอย่างชัดเจนในยุคปัจจุบันนี้ดังนั้นสิ่งที่มั่นคงที่สุด ไม่ใช่อำนาจภายนอกแต่คือความเข้มแข็งจากภายในใจของเราเอง นอกจากคำพยากรณ์ที่ลึกซึ้งแล้ว ท่านเจ้าคุณนอนยังเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางในเรื่องของพระเครื่องศักดิ์สิทธิ์ซึ่งมีหลายพิมพ์ ที่ได้รับการยอมรับว่าเป็นมาตรฐานและเปี่ยมด้วยพลังแห่งศรัทธาไม่ว่าจะเป็นพิมพ์สมเด็จสามชั้นพิมพ์นางพญาพิมพ์หลวงพ่อพระโสธรพิมพ์พระกำแพงแก้วพิมพ์พระปิดตาหรือพิมพ์พระรูปเหมือนของท่านเจ้าคุณนองอย่างไรก็ตามท่านเคยย้ำไว้เสมอว่าแก่นแท้ที่สำคัญที่สุดของพระเครื่องไม่ใช่ตัววัตถุแต่คือคำสอนและการปฏิบัติให้ถูกทาง มีเหตุการณ์หนึ่งที่สะท้อนหัวใจธรรมของท่านได้อย่างลึกซึ้งเมื่อคุณลุงแก้วถามท่านเจ้าคุณนอถึงวิธีการบูชาพระเครื่องท่านตอบอย่างเรียบง่ายแต่ทรงพลังว่าขั้นแรก ให้ระลึกถึงพระรัตนตรัยคือพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์จากนั้น ให้ระลึกถึงครูบาอาจารย์และตัวท่านพร้อมภาวนาคาถาด้วยจิตที่ตั้งมั่นสิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้คือการแผ่เมตตาด้วยความรู้สึกจากใจจริงว่าเราไม่ใช่ศัตรูของใครและผู้อื่นก็ไม่ใช่ศัตรูของเราคำสอนนี้สะท้อน ให้เห็นชัดเจนว่าหัวใจของการปฏิบัติธรรมไม่ใช่การยึดติดกับวัตถุมงคลเพียงอย่างเดียวแต่คือ หารับฝึกจิตให้เต็มไปด้วยเมตตาความเข้าใจและปัญญา ในโลกที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นรวดเร็ว และคาดเดาได้ยากแทนที่เราจะปล่อยใจให้หวาดกลัวหรือกังวลกับสิ่งที่อาจจะยังไม่เกิดขึ้นท่านเจ้าคุณนอสอนให้เราหันกลับมาสร้างความแข็งแกร่งภายในจิตใจฝึกสติให้รู้เท่าทันอารมณ์เจริญเมตตาให้เกิดความอ่อนโยนและปฏิบัติธรรมอย่างสม่ำเสมอเพราะไม่ว่าโลกภายนอกจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางใดหากใจเรามั่นคงมีธรรมะเป็นที่พึ่งเราก็จะไม่หวั่นไหว และสามารถประคองชีวิตให้ผ่านพ้นวิกฤตไปได้ด้วยความสงบ ท่านเจ้าคุณนอไม่ใช่หมอดูแต่เป็นผู้มีปัญญาเห็นแจ้งในสัจธรรมของชีวิตจึงสามารถมองเห็นกระแสของโลกและความเปลี่ยนแปลงได้อย่างลึกซึ้งเรื่องราวของท่านไม่ใช่เรื่องเล่าเพื่อความตื่นเต้นหรือความหวาดกลัวแต่เป็นบทเรียนสำคัญที่สอนให้เราเข้าใจถึงพลังของธรรมะและความจำเป็นของการเตรียมใจให้พร้อมรับมือกับทุกสถานการณ์นี่คือหัวใจของการดำเนินชีวิตไม่ว่าโลกจะเปลี่ยนไปอย่างไรเราควรยืนอยู่บนความซื่อสัตย์ไม่สร้างกรรมชั่วและมีธรรมะเป็นที่พึ่งพิงเสมอ ก่อนจากกันในวันนี้ขอฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องเมตตาปัญญาชาแนล ด้วยนะครับทุกเรื่องราวที่นำมาเล่าเราตั้งใจสืบค้นจากคำบอกเล่าตำนานและเหตุการณ์จริงของพระเกจิผู้เปี่ยมด้วยเมตตาหากมีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย